เอาละครับเรากลับมาคุยกันต่อในช่วงนี้คุณผู้ฟังครับก็จะเป็นช่วงเล่าอนาคตนะครับอีกสักครู่นะครับจะไปพูดคุยกันเรื่องของขยะพลาสติกนะครับในปี 2050 ปีคริสตศักราชนะครับเขามีการคาดการณ์กันว่าอาจจะมีปริมาณสูงถึง 12,000 ล้านตันนะครับ มหาศาลขนาดไหนก็ลองนึกหลับตานึกภาพดูกันแล้วกันท่านผู้ฟังครับเดี๋ยวพูดคุยกันนะครับกับคุณปรียาพรสุวรรณเกตรองอธิบดีกรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับในช่วงเล่าอนาคตครับ วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระเป๋าอเนกประสงค์นะครับเป็นสีชมพูสดใสเลยทีเดียวจากธนาคารออมสินเพียง1รางวัลเท่านั้นท่านผู้ฟังก็สามารถที่จะร่วมสนุกกับทางรายการนะครับด้วยการตอบคำถามแล้วส่งคำตอบของท่านมาที่ SMS ก็ได้หรือว่าจะเป็นเพจเล่าสู่กันฟังก็ได้นะครับ SMS พิมพ์ข้อความและส่งมาที่หมายเลข 4221075 นะครับ 4221075 ส่วน Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้1ท่าน1รางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนะครับนอกจากนี้ครับ ทางรายการได้เพิ่มช่องทางในการรับชมย้อนหลังนะครับผ่านทาง YouTube พิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังและสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการในแต่ละเดือนเนี่ยนะครับ เดี๋ยวทางรายการจะใช้ระบบการสุ่มคัดเลือกผู้โชคดีเพียงเดือนละ1ท่านเพื่อที่จะมอบของขวัญพิเศษให้กับท่านผู้โชคดีนะครับนอกจากนี้ครับเรายังมีกิจกรรมให้ท่านผู้ฟังสามารถที่จะร่วมสนุกในเพจเล่าสู่กันฟังได้อีกช่องทางหนึ่งด้วยนะครับเพียงแค่เข้าไปที่หน้าเพจแล้วก็ร่วมกิจกรรมตามกติกาที่กำหนดเอาไว้ได้ในทุกสัปดาห์นะครับ มาถึงช่วงกิจกรรมประจำวันนี้ครับให้ข้อมูลกับท่านผู้ฟังก่อน ข้อมูลมีอยู่ว่าธนาคารออมสินนะครับได้นำเสนอผลิตภัณฑ์ทางการเงินพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับอย่างเช่นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 13 สินเชื่อเคหะกู้ปีนี้ผ่อนปีหน้านะครับได้นำเอาผลิตภัณฑ์ดังกล่าวเข้าร่วมในงานมหกรรมการเงินเชียงใหม่ครั้งที่ 17 นะครับที่เชียงใหม่ฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม่นะครับโดยงานดังกล่าวจะจัดขึ้น ตั้งแต่วันที่ระหว่างวันที่ 11 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้นะครับใครสนใจก็ไปร่วมงานกันได้ทวนอีกครั้งนะครับธนาคารออมสินครับได้นำผลิตภัณฑ์ทางการเงินพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเข้าร่วมงานมหกรรมการเงินเชียงใหม่ครั้งที่ 17 นะครับไม่ว่าจะเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 13 ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อเคหะกู้ปีนี้ผ่อนปีหน้าเป็นต้นนะครับซึ่งงานมหกรรมการเงินเชียงใหม่ครั้งที่ 17 นี้ จะจัดขึ้นที่เชียงใหม่ฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม่ โดยจะจัดระหว่างวันที่ 11 พฤศจิกายนจนถึงวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้นะครับนี่เป็นข้อมูลส่วนคำถามครับถามท่านผู้ฟังว่า ธนาคารออมสินนะครับ ได้เตรียมเข้าร่วมมหกรรมการเงินเชียงใหม่ครั้งที่ 17 นะครับซึ่งงานนี้ จะ จัดขึ้นที่เชียงใหม่ฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม่นะครับโดยธนาคารออมสินได้เตรียมนำเอาผลิตภัณฑ์ทางการเงินแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษ ไปเข้าร่วมงานด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 13 หรือสินเชื่อเคหะกู้ปีนี้ผ่อนปีหน้าเป็นต้นนะครับคำถามคือว่างานดังกล่าวเนี่ยจะจัดขึ้นเมื่อไหร่นะครับจะจัดขึ้นเมื่อไหร่ส่งคำตอบมานะครับ SMS 4221075 Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับ มาถึงช่วงข้อมูลข่าวสารดีๆฝากท่านผู้ฟังกันเช่นเคยครับธนาคารออมสินนะครับร่วมส่งเสริมการออมกับสลากออมสิน2ปีซึ่งมีรัฐบาลเป็นประกันนะครับโดยจะเป็นแบบมีใบสลากแล้วก็แบบดิจิตัลซึ่งจะทำให้คุณผู้ฟังเนี่ยฝากเงินได้อย่างมีความสุขนะครับเงินต้นอยู่ครบครับแถมยังได้รับดอกเบี้ยแล้วก็หากได้รางวัลก็จะได้รับรางวัลโดยที่ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้แต่อย่างใดนะครับนอกจากนี้ครับธนาคารออมสินยังได้เพิ่มมูลค่าของรางวัลที่1เป็น10ล้านบาทนะครับแล้วก็เพิ่มเงินรางวัลเลขท้าย4ตัวรวมถึงเพิ่มอัตราดอกเบี้ยให้สูงขึ้นเปิดรับฝากแล้วนะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือว่าจะฝากผ่านแอปพลิเคชัน MyMo ก็ได้เช่นกันนะครับกสทช.ได้มอบหมายให้ผู้ให้บริการโทรศัพท์ระหว่างประเทศนะครับแล้วก็ผู้ให้บริการ Call Termination ตลอดจนผู้ให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่จะต้องเพิ่มเลขหมายบวกและตามด้วย698นะครับเครื่องหมายบวกและตามด้วยเลข698นำหน้าสายโทรศัพท์ที่โทรมาจาก หมายเลขโทรศัพท์ของประเทศไทยแต่ว่าไปใช้บริการโรมมิ่งและโทรมาจากต่างประเทศเนี่ยนะครับยกเว้นกรณีที่สายมาจากประเทศไทยแล้วใช้รหัสประเทศตามที่สหภาพโทรคมนาคมระหว่างประเทศหรือว่า ITU เขากำหนดนะครับก็จะต้องแสดงรหัสประเทศของประเทศนั้นๆเพื่อให้ประชาชนทราบว่าเป็นสายที่โทรมาจากต่างประเทศและใช้ความระมัดระวังในการรับสายนะครับซึ่งถ้าหากว่าไม่มีญาติหรือว่าคนรู้จักอยู่ต่างประเทศก็สามารถที่จะปฏิเสธการรับสายนั้นได้นะครับโดย หมายเลขโทรศัพท์ที่นำหน้าด้วยบวก698เนี่ยจะโทรกลับไม่ได้นะครับหากจะโทรกลับจะต้องตัด เครื่องหมายบวกแล้วก็ตามด้วย698ออกไปแล้วก็เติมด้วย0แทนแล้วก็จะแสดงแค่หมายเลขเท่านั้นนะครับแม้ว่าจะบันทึกชื่อหรือหมายเลขไว้ก็ตามจึงขอให้ประชาชนเนี่ยสังเกตเบอร์หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์ที่โทรเข้ามาก่อนรับสายนะครับซึ่งปัจจุบันในมิจฉาชีพได้มีการปรับเปลี่ยนวิธีการหลอกลวงประชาชนอยู่ตลอดเวลานะครับทางกสทช.ต้องขอให้ประชาชนใช้ความระมัดระวังแล้วก็มีสติอย่าตกใจนะครับอย่าให้ข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่าข้อมูลทางการเงินเนี่ยแล้วก็รหัสผ่านต่างๆรั่วไหลอย่างเด็ดขาดนะครับ นายธนวัฒน์ตรีวิศวเวชกรรมการผู้จัดการบริษัท CK Power จำกัดมหาชนนะครับเปิดเผยว่าในไตรมาสที่ 3/2565 นี้ กลุ่มบริษัท CK Power มีผลการดำเนินการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งในส่วนของรายได้กำไรสุทธิโดยมีรายได้รวมทั้งหมด 3,495 ล้านบาทเพิ่มขึ้นจำนวน 986 ล้านบาทจากช่วงเดียวกันของปี 2564 นะครับหรือว่าเพิ่มขึ้นร้อยละ 39 ถึงแม้ว่าบริษัทจะต้องเผชิญกับปัญหาราคาก๊าซธรรมชาติที่ปรับตัวสูงขึ้นตามสถานการณ์ของตลาดโลกนะครับทำให้มีค่าใช้จ่ายในการดำเนินการดังกล่าวเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน964ล้านบาทก็ตามนะครับแต่มีปัจจัยบวกจากการรับรู้ส่วนแบ่งกำไรจากการลงทุนในกิจการที่ควบคุมร่วมกันแล้วก็บริษัทร่วมทุนเพิ่มขึ้นอีกเป็นจำนวน235ล้านบาทเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปี 2564 ร้อยละ 23 นะครับตามปริมาณน้ำ เฉลี่ยที่ไหลผ่านโรงไฟฟ้าพลังน้ำไซยบุรีในไตรมาส 3 นะครับซึ่งมากกว่าช่วงเดียวกันของปีที่แล้ว ร้อยละ 38 ทำให้ โรงงานผลิตกระแสไฟฟ้ามีระดับการเดินเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าใกล้เคียงกับกำลังการผลิตสูงสุดตลอดทั้งไตรมาสที่ 3 ของปีนี้นะครับ ส่งผลให้บริษัทมีผลกำไรสุทธิซึ่งเป็นของผู้ถือหุ้นของบริษัทจำนวนทั้งหมด 1,462 ล้านบาทเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน 227 ล้านบาทนะครับหรือว่าเติบโตขึ้นในอัตราร้อยละ 18 จากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วมีกำไร 1,235 ล้านบาทนะครับสำหรับไตรมาสสุดท้ายของปีนี้และก็ภาพรวมผลการดำเนินงานตลอดทั้งปี 2565 มีแนวโน้มที่จะเติบโตอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการลงทุนในโครงการพลังงานสะอาดที่จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งและการเติบโตอย่างยั่งยืนให้กับบริษัทด้วยนะครับขณะเดียวกันครับยังมีเป้าหมายที่จะเพิ่มกำลังการผลิตไฟฟ้ากระแสพลังน้ำของ CK Power แล้วก็จะช่วยสนับสนุนเป้าหมายของบริษัทที่มุ่งสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์หรือว่า Net Zero ภายในปี 2593 นะครับแล้วก็ยังช่วย สนับสนุนเป้าหมายของประเทศไทยที่ต้องการจะมุ่งสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปี 2593 ด้วยนะครับเอาละครับช่วงนี้ครับช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันเรื่องของขอไปครับช่วงเล่าอนาคตนะครับเรื่องของขยะพลาสติก ในปี 2050 มีการคาดการณ์ว่าจะมีปริมาณมากถึง 12,000 ล้านตันเลยทีเดียวเกิดอะไรขึ้นพูดคุยกับคุณปรียาพร สุวรรณเกตรองอธิบดีกรมควบคุมมลพิษกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับตอนนี้อยู่ในสายแล้วสวัสดีครับคุณปรียาพรครับ
สวัสดีค่ะคุณปิลพัฒน์สวัสดีท่านผู้ฟังค่ะ
ครับ ครับ ผมเห็นตัวเลขแล้วควรจะตกใจก่อนไหมฮะ
<laughs> ก็ควรจะตกใจค่ะ
ครับโอ้มันจะเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับคุณปรียาพรครับ
ค่ะอันนี้จะเป็นข้อมูลการศึกษานะคะเป็นข้อมูลการศึกษาของโรแลนด์เกเยอร์ค่ะและคณะ
ครับ
ซึ่งเขาได้ศึกษาเมื่อปี 2017อะค่ะ
ครับ
เป็นการศึกษาในเรื่องของ production use แล้วก็ and fate of all plastic ever made นะคะซึ่งเขาตีพิมพ์ในวารสารเรื่องของ
ครับ
Science Advanced Research แล้วก็ Article นะคะ
อืมครับ
ซึ่งในการที่เขาคำนวณเนี่ยเขาเป็นสมมติฐานนะคะก็ทำกราฟเป็น
อ๋อ
curve exponential ขึ้นไปว่าโดยเป็นการคำนวณจากการเพิ่มขึ้นของการผลิตพลาสติกนะคะ
ฮะ
ถ้าหวังถ้าเราคือเขาคำนวณโดยแบบว่าถ้าไม่มีการควบคุมเนี่ย
อ่า
กราฟมันจะ curve โค้งขึ้นไปอย่างไรนะคะ
ครับครับ
จนถึงไปที่ 12,000 ล้านตันในพันล้านตันในปี 2050 ก็คือ 2093 ค่ะ
2093ครับผมไม่มีโอกาสได้เห็นแล้วฮะไม่เป็นไรมั้ง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็จากการคำนวณสมมติฐานเนี่ยเขาก็ คาดการไว้ว่าถ้าหากว่าจากการจัดการขยะพลาสติกทั้งหมดเนี่ยเป็นการจัดการขยะพลาสติกที่ไม่ถูกต้องเนี่ยร้อยละ 79ก็ร้อยละ79นี่จะถูกนำไปฝังในบ่อนะคะแล้วก็ทิ้งลงแม่น้ำแล้วก็เทกองส่วนร้อยละ12เนี่ยจะถูกจัดการโดยการเตาเผา
ครับ อืม ฮะ อ๋อครับ
ร้อยละ9ก็คือถึงนำไปรีไซเคิลนะคะอันนี้เขาเป็นการสมมติฐานโดยที่เขาวิเคราะห์โดยจากการที่ไม่มีการควบคุมนะคะ
อืม ฮะสมมติว่า
ซึ่ง ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าเรามีการควบคุมเนี่ยมันไม่ถึงขนาดนั้นละค่ะมันยิ่งตอนนี้เราก็ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทางรัฐบาลเนี่ยค่ะก็ได้รณรงค์เรื่องขยะพลาสติกมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เป็นแนวโน้มของโลกด้วยนะคะเพราะว่าเราก็มีการประชุมของสหประชาชาติเนี่ยเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเมื่อปีต้นปีเนี่ยก็กำลังจะมีการดำเนินการเรื่องของการเจรจาระหว่างรัฐบาลเรื่องการจัดการขยะพลาสติกให้เป็นลักษณะของอนุสัญญาหรือสนธิสัญญาอะไรต่อไปเนี่ยค่ะ
ครับ ครับ อืม ครับครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเป็นไปอย่างที่เขาตั้งสมมติฐานไว้เนี่ยตัวเลขได้เห็นแน่ๆแต่ผมก็นึกไม่ออกจะเยอะขนาดไหนเอาเป็นว่าอย่าเพิ่งไปกังวลตรงนั้นได้ไหมฮะเอาณวันนี้ก่อนว่าเรากำลังทำอะไรกันอยู่เพื่อไม่ให้ตัวเลขมันไปถึงตรงนั้นให้ได้นะครับ
ใช่ ใช่ ค่ะ
กับของเราที่ทำอะไรบ้างครับคุณปิยพรฮะ
ตอนนี้นะคะต้องพูดถึงสถานการณ์ก่อนนะคะ
ใช่ฮะเชิญเลยฮะ
สถานการณ์ในประเทศไทยนะคะณขณะนี้เราได้มีการศึกษาไว้แล้วนะคะจาก ขยะทั่วไปเนี่ยของเราประเทศไทยมีขยะทั้งหมดเนี่ย 24.98 ล้านตันนะคะ
ครับอันนี้ขยะนะฮะ
แล้วก็มีการขยะทั่วไปค่ะก็จากการเป็นขยะทั่วไปเนี่ยก็พบว่าในสัดส่วนเนี้ย
อืม
24.98 ล้านตันเนี่ยมันพบว่าเป็นมีการใช้พลาสติกเนี่ยเป็นผลิตพลาสติกเป็นเม็ดพลาสติกเนี่ย 5.68 ล้านตันเนี่ยนำมาเป็นผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์แพคเกจจิ้งนะคะที่เป็นพลาสติกเนี่ยร้อยละ 41.1 มันทำให้เกิดขยะพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งเนี่ยหลังการบริโภคเนี่ยประมาณ
ครับ
2.76 ล้านตันหรือคิดเป็น
อืม
11% ของขยะทั้งหมดนะคะ
ครับ
ก็ในจำนวนนี้เราก็พบว่ามันถูกนำกลับไปรีไซเคิลและใช้ประโยชน์เนี่ยเพียงร้อยละ 19 เท่านั้นเอง
ครับ
แล้วก็มีการตกค้างในสิ่งแวดล้อมร้อยละ 3 ส่วนอีกร้อยละ 78 เนี่ยก็ถูกนำไปกำจัดในสถานที่กำจัดขยะนะคะก็บางครั้งเนี่ยก็ไม่ได้ถูก หลักวิชาการเท่าไหร่นักนะคะก็ยังคงค้างอยู่ในสถานที่กำจัดขยะ
ครับ อืม
แล้วก็ ส่วนใหญ่เนี่ยก็ร้อยละ 23.8 เนี่ยก็จะเป็นขยะพลาสติกที่ถึงแม้ว่าจะเป็นแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งก็สามารถนำกลับมารีไซเคิลได้แต่ก็ไม่นิยมนำกลับมารีไซเคิลนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าจะต้องนำมาล้างแล้วก็มีน้ำหนักเบาแล้วก็ยากต่อการขนส่งทำให้ไม่คุ้มค่าต่อการ ดำเนินการของผู้รับซื้อของเก่าหรือซาเล้งอะค่ะ
อืมครับเอาอย่างนี้เราจะทำยังไงต้องเริ่มจากปัจจัยหลายปัจจัยเริ่มจากครอบครัวเริ่มจากโอ้โหสารพัดอย่างเลยนะครับปรียพรนะ
ใช่ค่ะก็เราเรื่องนี้ค่ะเราได้ทำโรดแมพการจัดการขยะพลาสติกนะคะปีมาตั้งแต่ปี 2011 นะคะ
ครับ
เราครอบคลุมถึงปี 2573 แล้วภายในระยะของ roadmap เนี่ยเราก็มีการจัดทำแผนไปจัดการขยะพลาสติกเนี่ยเป็น2ระยะ
ครับ
ระยะที่1ตั้งแต่ 63ถึง65 ก็จบไปในปีนี้นะคะแล้วก็เรากำลังจะเริ่มของระยะที่2ในปี
อืม
66ถึง70 นะคะก็จึงจะมุ่งเน้นเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของประชาชนนะคะในการคัดแยกขยะแล้วก็ยกระดับการจัดการขยะพลาสติกให้ดีขึ้นแล้วก็มีต่อเนื่องไปนะคะเราตั้งวิสัยทัศน์ไว้ว่าก้าวสู่การจัดการพลาสติกที่ยั่งยืนด้วยเศรษฐกิจหมุนเวียนนะคะ
ครับ อืม
ก็จะใช้เป็นกรอบการดำเนินงานร่วมกันกับหน่วยงานต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงอุตสาหกรรมแล้วก็กระทรวงมหาดไทยสาธารณสุขกระทรวงการคลังนะคะเพื่อร่วมกันดำเนินงานรวมทั้งกระทรวงพาณิชย์ด้วยนะคะ
ครับ ครับ
เราในการจัดการเนี่ยเราจะแบ่งเป็น4ด้านนะคะกรอบแนวคิดของเราก็คือเราจัดการที่ต้นทางเริ่มตั้งแต่การออกแบบของผลิตภัณฑ์เลยคือผู้ผลิตจะต้องรับผิดชอบในการผลิตสินค้าออกมาที่สามารถนำไปรีไซเคิลได้นะคะการจัดการณกลางทางก็อยู่ที่พวกเราค่ะผู้ใช้ว่าจะมีการใช้
ครับ
อย่างใช้ซ้ำไหมนำมารีไซเคิลหรือเปล่ามีการคัดแยกขยะหรือเปล่าการจัดการณปลายทางก็คือเราจะเน้นที่การจัดการมูลฝอยแบบผสมผสานนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็มีการใช้เครื่องมือบริหารจัดการขยะพลาสติกโดยเราจะเน้นว่าผู้ผลิตเนี่ยต้องมีรูปแบบการรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้นนะคะที่อยู่ที่เรียกว่ามี EPR นะคะนำ EPR มาใช้แล้วก็มีการกำหนดมาตรฐานผลิตภัณฑ์พลาสติกนะคะเป็นภาคบังคับ
อืม ครับ
มี guideline มีแนวทางการปฏิบัติที่เข้มงวดมากขึ้นค่ะ
อืมครับในรายละเอียดระดับปัจเจกมันต้องเริ่มต้นอย่างนั้นเลยไหมฮะ
ใช่ค่ะตั้งแต่เราต้องตั้งแต่ต้นทางกลางทางปลายทางจนถึงที่การกำจัดใช่ค่ะถึงจะสำเร็จได้ค่ะ
ทั้งหมดเลยอืม อ๋อครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องอาศัยวิธีการหลากหลายวิธีการสิครับเนี่ยครับคุณปิยพรนะ
ใช่ค่ะหลายหลายวิธีการมากค่ะ
ฮะพอจะบอกได้ไหมฮะ
ก็เริ่มแรกค่ะอย่างที่บอกไปว่าตั้งแต่ผู้ผลิตเลยนะคะจะต้องออกแบบผลิตภัณฑ์ให้เป็น Eco Design นะคะ
อืม
แล้วก็มีการจัดกลุ่มประเภทผลิตภัณฑ์พลาสติกให้ชัดเจนนะคะมีมาตรฐานมีการแสดงสัญลักษณ์ที่เข้าใจง่ายนะคะ
ครับ
แล้วก็มีสร้างการเรียนรู้ว่ามีจะใช้ยังไงอันไหนจะถึงรีไซเคิลได้อันไหนรีไซเคิลไม่ได้ค่ะจะจัดการอย่างไรนะคะ
ครับ
ส่วน กลางทางเนี่ยก็คือพวกเราเองค่ะผู้บริโภคจะต้องมีพฤติกรรมว่าเราจะทำยังไงที่จะแบบบางครั้งเราสั่งของ Delivery เราก็บอกไปเลยว่าเราไม่รับช้อนพลาสติก
อืม
เราไม่รับถุงพลาสติกอย่างเงี้ยมันก็เป็นการเริ่มต้นแล้วว่าเราก็เริ่มที่จะไม่ใช้พลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งนะคะ
อ๋อฮะฮะฮะ ฮะฮะครับ
เรื่องปลายทางเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยนะคะในการที่จะกำจัดแล้วก็ให้ถูกวิธีการนะคะแล้วก็มีการที่จะทำยังไงให้ได้เป็นตามมาตรฐานของการกำจัดขยะค่ะ
อืม ครับ คือพูดง่ายๆว่าถ้าเรามองว่าไม่เป็นขยะเราก็จะไม่ทิ้งถูกไหมฮะ
ขยะเป็นของมีค่าค่ะเคยได้ยินไหมคะว่าขยะเป็นทอง
<laughs> เคยเคยเคย เป็นทองใช่ใช่
ขยะเป็นทองใช่ค่ะขยะเป็นทองค่ะ
อืม ครับทุกวันนี้ก็สามารถทำได้อยู่บางคนก็อาจจะใช้วิธีการว่าพอได้ถุงพลาสติกมาปุ๊บก็เก็บเอาไว้ไม่คือทิ้งเฉพาะขยะจริงๆเท่านั้นน่ะย้ำตรงนี้ใช่ไหมฮะอืม
ใช่ค่ะใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะให้เป็นขยะที่ลงไปสู่ สถานที่กำจัดขยะให้น้อยที่สุด
ฮะ ครับ
คือเราหมุนเวียนไปใช้ในของเราให้มากที่สุดก่อนนะคะแล้วถึงจะทิ้งจริงๆ
อ๋อครับเนี่ย กลับนึกถึงคำสอนพ่อแม่นะสมัยก่อนถ้าเกิดกินข้าวแล้วกินไม่หมดจานนี่โดนตีนะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะใช่
อันนี้เป็นการสอนที่ดีมากนะเพราะทำให้เรากินคุ้มอะพูดง่ายไม่มีเหลือเลยก็ถือว่ามันก็ไม่มีขยะเกิดขึ้นนะถูกไหมฮะโดยหลักการ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่เหมือนตอนนี้ค่ะเราจะทิ้งพลาสติกที่เป็นแพคเกจจิ้งที่บรรจุอาหารมาค่ะก่อนเราทิ้งเราควรจะล้างนะคะไม่ใช่เราทิ้ง
ครับ อ๋อเหรอฮะอ๋อ
ไปอย่างนั้นเพราะว่าถ้าเราเก็บไปนำไปรีไซเคิลเนี่ยเขาจะต้องมาล้างซ้ำ
ครับ
มันก็สิ้นเปลืองทรัพยากรอีกแล้วมันก็ทำให้มูลค่าของขยะรีไซเคิลตัวนี้มันจะลดน้อยลงไปด้วยค่ะ
อ๋อครับครับ อืมครับล้างเสร็จแล้วก็ถ้าแยกถุงได้ก็ดีใช่ไหมฮะแยกถุงอ๋อ
แยกใช่ค่ะแยกที่บ้านเลยค่ะเวลาเราจะทิ้งเพราะว่าตอนนี้ทางอย่างเช่นกรุงเทพมหานครเขาก็มีการทดลองใน3เขตแล้วว่า
ครับ
จะทดลองแยกทิ้งยังไงนะคะแล้วก็ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ทั่วประเทศเนี่ยเขาก็เริ่มมีที่จะมีรถขยะที่มีการแยกให้เห็นชัดเจนว่าขยะที่รีไซเคิลได้จะอยู่ในกล่องไหนในช่องไหนอะค่ะ
อืม ฮะ ครับเพราะฉะนั้นถ้าเริ่มที่ตัวเองได้แล้วก็มีหน่วยงานคอยสนับสนุนตรงนี้เนี่ยมันจะค่อยๆปลูกฝังทัศนคติแล้วก็วิธีคิดเกี่ยวกับเรื่องการแยกขยะให้เกิดขึ้นได้
ถูกต้องค่ะ
อืมครับสอนเด็กนี่จำเป็นไหมครับคุณจุยฮอครับ
จำเป็นมากค่ะ <laughs> เราก็มีหลานอยู่นะคะเราก็พยายามบอกเขาว่าอันนี้มันน่าจะทิ้งอันนี้นะเป็น
ฮะ
วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือเป็นสีอะค่ะเด็กจะจำแนกได้จากสีแล้วก็รูปภาพค่ะ
อืม ในถังขยะเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะถ้ามีสีมีรูปภาพบอกว่าอันนี้ทิ้งได้ทิ้งกล่องนี้ทิ้งถังนี้อันนี้ทิ้งสีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะน้อง
อ่าครับ อ๋อครับครับครับ
เด็กๆก็จะจำอย่างนั้นไปแล้วก็มาสอนที่บ้านต่อได้ด้วยค่ะ
อืมแล้วถ้าเป็นขวดแบบนี้ให้ทิ้งสีนี้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะสมมติอ๋อครับ
ใช่ค่ะใช่ ค่ะ
แต่ถ้าจะบอกเขาว่ารีไซเคิลนะลูกอะไรอย่างงี้เขาอาจจะงงๆอยู่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ยังไม่ถึงขนาดนั้น
เป็นสีและเป็นรูปภาพดีที่สุดเด็กจะเข้าใจง่าย
อ๋อเป็นสื่อการ์ตูนนี่นะฮะอ๋อตามวัยของเขานะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดเทียบกับเมื่อสัก10ปีที่แล้วหรือ20ปีที่แล้วเนี่ยเรามีวิธีคิดที่ดีขึ้นไหมฮะกับเรื่องการแยกขยะหรือว่าพลาสติกอะไรพวกเนี้ยฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ คือถามว่าวิธีคิดเปลี่ยนไปไหมไม่เปลี่ยนนะคะเรายังคงว่าเราจะต้องไม่ให้เกิดขยะลงไปสู่สถานที่กำจัดขยะมากที่สุดแต่เนื่องจากวิถีชีวิตแล้วก็การพัฒนาประเทศของเราเนี่ย
อือฮึ ครับ
มันพัฒนาไปเรื่อยๆถูกไหมคะ
ครับ
มีการนำพลาสติกเข้ามาใช้ประโยชน์ในหลายรูปแบบมีการพัฒนาพลาสติกไปในหลายหลายชนิดประเภทบางประเภทก็ไม่สามารถที่จะกำจัดได้ง่าย
อืม
ค่ะมันก็คือการแล้วก็ในช่วงที่เป็นโควิด ท่านจะเห็นว่าในช่วงนั้นเราก็มีแคมเปญในเรื่องของการลดเลิก งดรับถุงพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้งใช่ไหมคะแต่ว่าพอจริงๆมันทำไม่ได้เพราะว่า
ใช่ ใช่ครับมันเยอะมากอืม
พอช่วงโควิดทุกคนก็จะต้องมาป้องกันตัวเองในการใช้ ห่อบรรจุหีบห่อแล้วก็สั่งอาหาร Delivery สั่งของออนไลน์
ครับ ครับ
ขยะมันพลาสติกและขยะบรรจุภัณฑ์พวกนี้ก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ
อืมครับ
เราก็ค่อยๆใช้ความสมัครใจก่อนแล้วก็ค่อยๆให้มันดีขึ้นค่ะ
อืมครับก็ต้องใช้เวลาสิฮะทั้งนั้นแล้วก็
ก็ต้องใช้เวลาค่ะแต่แล้วเราร่วมมือกันเนี่ยเราถึงเราตั้งเป้าไว้ไงคะว่าตั้งเป้าหมายไว้ว่าในตามแผนปฏิบัติการขยะพลาสติกระยะที่2เนี่ยปี
อืม
70 เนี่ย 2070 เนี่ยทุกอย่างควรจะเข้าไปสู่ระบบรีไซเคิลให้มากที่สุดค่ะ
ครับครับถ้าอย่างนี้ เราต้องกำหนดแผนในระดับนโยบายเอาไว้ไหมฮะว่าปีไหนปีไหนเราจะทำอะไรได้บ้างเนี่ยคุณปิยพรนะ
ค่ะตอนนี้แผนปฏิบัติการขยะพลาสติกระยะที่2ค่ะผ่านการพิจารณาของเห็นชอบของคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติแล้วนะคะ
อืมครับ
ตามที่ได้เรียนไปว่ามี4มาตรการหลักนะคะ เดี๋ยวจะนำเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีนะคะเพื่อให้คณะรัฐมนตรีได้รับทราบแล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการตามแผนต่อไปค่ะเพื่อให้ไปเป็นรูปธรรมค่ะ
ครับก็ ฮะประมาณช่วงเวลาประมาณไหนช่วงไหนได้ครับเสนอ
ก็ตอนนี้กำลังปรับเอกสารอยู่นิดนึงค่ะให้ถูกต้องอะค่ะก็ไม่น่าจะเกินเดือนธันวาค่ะ
อ๋อฮะ อ๋อครับก็เอาไว้ว่าก่อนสิ้นปีนี้ก็แล้วกันได้เห็นแน่
ใช่ค่ะก่อนสิ้นปีค่ะ
นะครับ เดี๋ยวครม.อนุมัติมาปุ๊บก็เข้าสู่กระบวนการของการดำเนินการได้เลยตามแผนปฏิบัติการนะฮะ
ตอนนี้ ใช่ค่ะตอนนี้เราเริ่มทำไปเรื่อยๆแล้วค่ะเพราะเรามีการประชุมอย่างใกล้ชิดกับหน่วยงานต่างๆอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ครับครับ อืมครับอย่าง ปีนี้เอาล่ะหลังจากที่ผ่านโควิดไปแล้วเนี่ยเราต้องคิดอะไรใหม่เพิ่มเติมหรือเปล่าคุณปิยพรนะ
คิดอะไรใหม่คือเราคุยกับทางสภาอุตสาหกรรมนะคะแล้วก็พันธมิตรของเราในเรื่องของสมาคมซาเล้งอะค่ะสิ่งที่ใหม่ขึ้นมาก็คือเราจะมีนโยบายในการกำกับการนำเข้าเศษพลาสติก
ครับ อืม
การกำกับการนำเข้าเศษพลาสติกที่เข้ามาในประเทศนะคะคือตั้งแต่1
ครับ
มกราคม 68เนี่ยเราก็จะไม่ให้จีนการนำเข้าเข้ามาแล้วเพื่อให้เกิดการนำขยะ พลาสติกในประเทศมารีไซเคิลให้มากที่สุดค่ะ เพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจหมุนเวียนของประเทศด้วยตามนโยบายรัฐบาล
อืมครับ อ๋อ BCG ดิฮะอ๋อครับเอ๊ะผมขอโทษเรื่องนี้จะเข้าสู่เอเปกด้วยไหมฮะหรือว่าเป็นแผนปฏิบัติการอยู่
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นหนึ่งในที่ท่านรัฐมนตรีไปประชุมที่ อียิปต์ตอนนี้ค่ะ
อ๋อระดับรัฐมนตรีนะฮะอืมครับอ่ะติดตามกัน
ค่ะ แล้วก็เอเปกด้วยค่ะ
ได้ครับเอาละครับเดี๋ยวมีความคืบหน้าไงได้คุยกันสักรอบสองรอบนะครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณปรียาพรสุวรรณเกตนะครับรองอธิบดีกรมควบคุมมลพิษ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับคุณผู้ฟังครับเรื่องราวของพลาสติกใกล้ตัวครับง่ายนิดเดียวเพียงแต่ว่าถ้าเราคิดว่ามันไม่ใช่ขยะก็อย่าไปทิ้งมันแค่นั้นเองนะเก็บเอาไว้มีประโยชน์ครับสามารถทำนู่นทำนี่ได้สารพัดอย่างเลยเพียงแต่ว่าใช้ให้คุ้มแล้วกันก่อนที่จะ ทิ้งให้กลายเป็นขยะไปนะครับเอาละครับนี่เป็นช่วงเล่าอนาคตครับผมไปเฉลยคำถามวันนี้นะครับ วันนี้ถามท่านผู้ฟังว่างานมหกรรมการเงินเชียงใหม่ซึ่งจะเริ่มวันนี้วันที่11เนี่ยนะครับจนถึงวันที่13พฤศจิกายนนี้ที่เชียงใหม่ฮอลล์ศูนย์การค้าเซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม่นะครับธนาคารออมสินได้นำเอาผลิตภัณฑ์ทางการเงินพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษไปร่วมงานในงานดังกล่าวด้วยซึ่งมีทั้งเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ13แล้วก็สินเชื่อเคหะกู้ปีนี้ผ่อนปีหน้าเนี่ยนะครับคำถามคืองานดังกล่าวจัดขึ้น เมื่อไหร่ ผมเฉลยไปแล้วนะครับ คือวันนี้แหละครับ 11 พฤศจิกายน แล้วก็ไปสิ้นสุดเอาวันที่ 13 พฤศจิกายนนะครับ ใครสนใจก็ไปเยี่ยมชมกันได้นะครับที่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตครับ เอาละครับ เดี๋ยวใครเป็นผู้โชคดีอย่างไรวัน จันทร์หน้ากลับมาบอกกล่าวกันเช่นเคย วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
โอกาสของคนมีฝันลุ้นรับโชคใหญ่ 10 ล้านบาท